สบายดีเนาะพอม่พี่น้องมอนีฝ่าแดดเนาะแล้วก็จะพาพี่น้องทุกคนไปฟังนกอาบน้ำเนาะพี่น้องทุกคนเนาะเมื่อที่สุดมึงกำลังขึ้นภูขเขาเขาหอดมุนี้เนาะพี่น้องเจ้ามอนีก็ว่าภาษามงองปนภาษาเราเนาะยังทรงได้จงพูดสนินสุดตัวอย่างนูนน่นเนาะ อาฉันตกกูก่เก่าเลยอยู่จอาเนี้ยสอนสอนตัวเป๊หมูตัวน้องหดเดนะตัวน้องหดเดวอร์ชีอนอนน้อจีมัวน่าอยากกัมมอเดใจกูอยากส่ชายเทียอย่างจีน้อยลานน้อยจีซื้อจีกูเจ้าเที่เปพหมูตัวน่องเวอรชีหมูตัวน้องนะที่น้องทานไปจะไปทางนี้ไปเนาะจะไปทางนี้ไปมื้อนี้เราจะมายิงนกเราจะมายิงเต็มที่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบื้งเนาะมีบางคนเขาว่าเฮาอยิ่งบดทึกดีเนาะอันนั้นเป็นเรื่องของมันเนาะเดี๋ยวจะเห็นโมกไก่ปุพี่น้องบนนี้มีไก่ป่าเนาะไก่ป่าเดี๋ยวจะเห็นไก่ป่ามากินน้ำเนาะเออแต่ชิโนตัวจันดัวยนะจมพูยน,นะตัวจันดัวยเลยเวลานี้มาฮอตแล้วเนาะพี่น้องทุกคน เ,เวลานี้มาฮอดบอลที่เราจะฝ้านกอานน้ำแล้วเนาะตุวจันทุกข์เฉยอวเป้อยู่ร้อนนุ่งเลยนะชมพู่งยืนสนิทสุดๆนะพี่ๆน้องๆทุกคนเดี๋ยวนี้มาฮอดแล้วนเนาะวันนี้น้ำจะออกมาน้อยหน่งเนาะน้อยๆพอ,พอดีพอดีพ่อกินซื้อพ่อดื่นซื้อนเนาะขึ้นนี้ไปบ่มีน้ำแล้วนะพี่น้องนะน้ำแห่งเมดมดแล้ว แล้วตอนนี้เราจะกําลังจะลงนี่ไปไต่เนาะมันมีเฮือนอันต so ุกน้อยๆฝั่งนกอยู่ไต่ฮะเนาะเชื่อนะกูยังกีขันรดลุนจานะดากคนดจานเนี่ยมอเอลูอาเจมเมมเม่ฮะเราใช้ลุนซงยี่ลุนจานอ่ะเป๊ะป้าเตี๋ยลุมลอนเนาะลุนซงเนี่ยนี่ฮูฮริจ้าเรื่องตีป้าเนาะชมดส่วนตัเทียบกูเทียวก็เลยจะกูฮะเป้าวหายใจแต่ลุนซงนั่นนะกูกูชอเป้าวแต่ลุนซงเน่าลุมลอยฮัลิจ้าเทียบอ่ะ

มีน้องพี่น้องทุกคนเนาะเมื่อนี้เอาน้าไม้มายิงนกเนาะมีบางคนเขาว่าเฮายิงบดทึกดีเนาะเป็นย่างน้ำเป็นคนคิดของมันเนาะแต่ว่าเมื่อนี้เขาจะมายิงเต็มเต็มที่เนาะเต็มที่ให้อทุกคนได้เบ่งเนาะนุนากูตัวเต็มที่เนาะตัวเต็มที่ตัวเชตัวใช้ในส่อสายจเรากูเยอะๆมวนนงจะกูตัวเราไปเฉยตัวใช้เทยนะนุ่งเนาะนะอะเรตือสนใจหระป้ามงกดไลค์กดแชร์ตราคูชงเราเท่นะนุ่งเนาะการ์ดแห็นตัวน้าแต่เสือนง จะนองขลาดตัวกัวนะจะนองแต่นองขลาดเต้าดาดนะตัวกัวเทีไปหมว่เขนดันสองนะจุ่มปุ๋ยสุดสุดตวไปโดยกันนะพี่น้องจะเอาหนี้ส่งให้น้องสู้ลุงส่งขีอยอะ พวนะกนี้นะนุเมนอนเต่หาหงมอกก้นนะนุ่มที่ก็กลัวเลยเตาหงมอกก้นนะ่ะลูกคุณจ๋าลูกนอนเสนะพี่น้องเหยื่นตุน๊กน้อยนี่เขาจีบนางนางทานะ่านกเนาะอยู่ในหันเนอะท่าป่เดียวนะนกมากเขาจีบเต็มที่ให้ทุกคนได้เบิงนะ่งเนาะมื้อนี้ยนี้เต็มที่เพราะว่ามาไกลเนาะพี่น้องมื้อนี้มาเป็นเวลาสมมองชั่วโมงหรือว่าสามชนะั่วโมงเขเนาะจะมาถึงมาฮอดเน้นวันนี้เนาะที่นี่จะเข้าไปอยู่ในเนาะเข้าไปอยู่ในเฮือนตุ๊กน้อยนะเนาะ เบ่งนะที่ตันไปเดี๋ยวนี้จะเข้าไปแล้วเนาะเข้าไปนี่เราเขาจะไปนั่งท่าเลยเนาะ Thank okay. you. พี่หนุ่มรถเมื่อใดก็เจองูเมื่อใดก็เจองูวะทุกดูดูนี่นี่เอามิดเอามิดตักสองบัตรสองเถื่อนะครับพี่น้องดูด้ยเบ่งดีดีทึกสองบอลว้าอยู่งว่ายู่ง,งูมาให้ยังหนุ่คาดทิ้นเลย ตัวนี้มันมันมันถลายเขาเลยอยู่ไหนนะอยู่ไหนเรามันมาอยู่ไหนเขื่อนตุกน้อยนี่มันดูดูบินใหญ่ตัวใหญ่ด้วยที่น้อง những chỗ này chồng phải cho tôi ta chỉ nó thì ở chồng thế ạ tôi ở chồng tôi thế chứ thì một chế nó cho cho nó trong chi với nó nó chỉ nó ta bên mà một chế nó cho tôi nó nó tôi đó chỉ tôi tao giờ tôi xí ít nó tôi cho nó lo nó mới nó đó biết đến đây. Chưa biết đến đây. Chưa biết nó giảm Chưa biết đến đây. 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 Chưa biết nó đây. Chưa biết đến đây. จมจ่อกี้เรไปนอนนะสบายดีเนาะพี่น้องทุกคนวันนี้มือเฝ้านกทานนกอาบน้ำเนาะมดมือ <c oughs> ได้แคส่สี่ตัวเนาะสี่ตัวแล้วเดี๋ยวนี้กําลังเอาไปนะเกีียนเอาไปปินให้กินมดแล้วคอนน่อยกลับบ้านเนาะยังมีนกเตียนนกบอลลองแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เจะเอาไปปินให้ ทุกคนได้กินน้ำกันเนาะนะเอาไปลกคุมก่อนเนาะเออได้ชิัวก็ดีใจแล้วเมื่อนี้ก็พอสองคนมาอ่าขึ้นภูขึ้นพูขึ้นเข,นขาแล้วเนาะอะ่่ตตันไปเนาะพี่เนาะตากตกตกเจดเด้น่าุมพงเฉดเด้น่า้ากตกเฉดเด่จุาเจดเด่นที่ตอเฉดเด่นเฉลย ちなんで、ロミー、ガラシ食べるのは。 Ủa hồng lĩnh gì nữa tất cả mọi chân nó đó nè chụp như vậy nè. đó chân nông nó chín nó nè cầm là lục cùng nóc nó cầm là lục cùm nóc nóc pin kìm nó tất cả đó chân nông nó chụp như đó chín nó xứ nó tạo một chế nè đó nè giống rồi ha bây tôi chống là ta sĩ lên một lúc cứ hà này chụp nhìn... cái à, à, gì lên một lúc cứ hà chè như một nhè này chè hiểm nhóm đã chết to xí này ta sẽ đó tụi dia này chụp gì này tôi cho đúng nó này chụp gì một cờ trâu tím như gì ハハハハ。<some> <laughs> 不来呀？ แต่ตั้กนี่เขาว่าลอลตัชินอดาเด้อจกมีสนีสุตัเด้อให้นายน้องมาตัวนอทเตียนะตชินเจอีนะเอาเนอน่นเอาเนียอกเ่เ อ e ันนี้เราจะไปนอนตะเป็นมุ้งเชนะชัวร์อัดตัวเสียพ่อตไอู้เดทเอาจะไปนอนเด็กกางเกงกูนะกัดชูเ้ tất mà ta nó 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 người Nó người rồi, nó mọi nó nó này mọi nó mọi Nó mọi nó nó người mọi nó mọi người mọi nó nó người nó người Nó người Nó Nó mọi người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  nó Nó mọi nó mọi người mọi nó mọi người mọi người nó Nó mọi người mọi người mọi người Nó ha thêm chỉ mà theo dòng gió lúc cái hành này thì chỉ xé là có tao gió chỉ nói chỉ nói mà kia là nói à quên đồng chí thay gạo đây thay đây đây chiến cái bò có có luôn nó

เีม่ดแช่อมมาชิิวตชที่่นงยังงตวนะตนกกต้อน่ะได่เขามาเร้พี่น้องทุกคนอย่าดีเขาจะกลับบ้านเนาะไ้หน่อไลค์กดไลค์กดแชร์ก่อนกดไลค์กดแชร์ชคทีทนี้นะลังนี้นะพี่น้องทุกคนนะจะได้เห็นวิดีโอใหม่ๆเนาะ